เปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่อไปนี้ว่ายาวกว่ากันอยู่เท่าไร เชือกยาว สี่ เมตร ไม้ไผ่ยาว สาม เมตร ริบบิ้นยาว สอง เมตร ในการเปรียบเทียบความยาว เราจะทำการเปรียบเทียบสิ่งของสองอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบความยาวของเชือกกับไม้ไผ่จากภาพนะคะ เชือกกับไม้ไผ่ สิ่งใดยาวกว่ากันคะ ก็คือ เชือก เชือกเป็นยังไงคะ เชือกยาวกว่า ยาวกว่าอะไรคะ ยาวกว่าไม้ไผ่ ยาวกว่ากันเท่าไร เราก็จะนำจำนวนที่มากกว่าตั้ง แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่า เชือกยาว สี่ เมตร ไม้ไผ่ยาว สาม เมตร สี่ เมตร กับ สาม เมตร จำนวนใดมากกว่าคะ ก็คือ สี่ ใช่ไหมคะ เราก็จะนำ สี่ ลบด้วย สาม สี่ ลบด้วย สาม ทำการลบเลขค่ะ สาม แล้วนับให้ถึง สี่ สาม แล้ว สี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หนึ่ง เราก็จะตอบว่าเชือกยาวกว่าไม้ไผ่ หนึ่ง เมตร แล้วระหว่างเชือกกับไม้ไผ่สิ่งใดสั้นกว่ากันคะ สิ่งที่สั้นกว่าก็คือ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เป็นยังไงนะคะ ไม้ไผ่ สั้นกว่า สั้นกว่าอะไรคะ สั้นกว่าเชือก สั้นกว่ากันเท่าไร เราก็จะทำวิธีลบนะคะ ก็คือนำจำนวนที่มากกว่าก็คือนำสี่ ลบด้วยสาม ก็จะเท่ากับหนึ่ง เราก็จะตอบว่าไม้ไผ่สั้นกว่าเชือก หนึ่ง เมตร